เขาถึงชอบเอามาแก้พวกเอนโซป่ะ อันนี้หยิบมาเพราะว่าดูแข่งมาเวลามีคนหยิบเอนโซมา เขามักจะหยิบโตโร่มานะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่มักจะแพ้นะ ช่วยหน่อยช่วยน้องโตโร่ด้วยค่ะ ช่วยโตโร่ด้วยค่ะ ulti skill 2สไลด์ออกมา ไม่ไปหนูนะ แล้วแม่งชอบเข้าไฟไม่เรียกใครเลยเข้าไปคนเดียวเมื่อกี้4ตัว ถ้ากูไม่เห็นก็คือตายอย่างโดดเดี่ยว
กราบสวัสดีคุณผู้ชมนะคะ Welcome back ค่ะ และเกมนี้เราก็ได้กดไปกัน 2 คนนะคะ และตำแหน่งที่เราได้ก็คือ Support Roaming จริงๆ ทีมเรามีคนกดขอเล่นนะคะ ก็เลยไม่ได้แบนตัวของ Enzo ไป
พูดถึงแทงตัวใหม่ไม่ได้เข้าเกมมานานมากเลยนะคะ ใช่ อย่างน้อย Dimension Breaker อ่ะ คือก็รู้ว่า ตัวแทงอะคนมันไม่ค่อยนิยมซื้อ skin กันใช่ปะแต่ก็ carry 3ตัวแล้วค่ะ มึงเกินไป มัน อุ๊ย หรือตานี้เราต้องเล่นโตโร่แล้วไหมคะว่าเป็นเอนโซ อยู่ไหนวะ
ขอบคุณครับ
โตโร่โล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 เอ๊มาเลย <laughs> เล่นไม่เป็นด้วยโตโร่แป๊บนึงนะ อ่าน skill ก่อน <laughs> อุ้ยมีท่าเต้นด้วย ป้องกันสถานะขณะใช้ skill ทุก skill เลยปะ
เหลืออีก10 วินาที
ลดความเสียหาย60กระโดดกระทืบพื้นแล้วเอาไอ้นี่มาถูกเปล่าวะเนี่ย เขาเอาไฟเขียวกันอันแรกเลยเหรอว้ายไม่ทัน ใช่ค่ะ ทุก skill มีล้างหมด เออเนี่ย เขาถึงชอบเอามาแก้พวกเอนโซปะอันนี้หยิบมาเพราะว่าดูแข่งมาเวลามีคนหยิบเอนโซมา เขามักจะหยิบโตโร่มานะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่มักจะแพ้นะ ทีมที่เป็นโตโร่อะ เหมือนกันค่ะแพ้จริง อ้าว เฮียวกะ อ้าวงั้นตอนนี้ถ้าแพ้ก็เสมอตัวนะคะ ไม่ได้แปลว่าเราเล่นไม่เก่ง ขอบคุณน้องมุกส่งดอกกุหลาบ1ดอกด้วยนะคะ skin แม่หมดน้อยโดเรมิ เอาได้นำคะ อัพอะไรวะ อัพ1อย่างนี้ถ้าเราจริงๆถ้าเราไปเติม orb ตามมันนั้นอะข้างล่างอะเราจะได้ offlane ก่อน อุ้ยเฮีย ไว้ล่ะ ลอยไปซะ เอ้ยทำไมมันถึงเกาะขึ้นอะ เติมล่างเลยเติมล่างเติมล่างเอ้ยทุกคนมารวมตัวกัน เราไม่ได้นัดหมาย จริงๆถ้าเรามาพร้อมเขาอะเราแบบ off เขาแหลมหน่อย off เขาไปไหนวะ off เหมือนยังไม่ออกจากบ่อ บุกเลย มาแล้วมาแล้ว ฟิกฟิกฟิกเอนโซ54 254เอนโซอุ้ยเฮียเฮียตรงนั้นตรงนั้นเดือดเดือด เน่แปงอุ้ย จบบน เธอจบบนนะมันขึ้นไปละ เฮ้ยมันยังไม่ขึ้นไอ้เหี้ยสวยละสวยละ มันไม่ฟิกแล้วด้วยฟิกเล่นไปละ ช่วยหน่อยช่วยน้องโตโร่ด้วยค่ะช่วยโตโร่ด้วยค่ะ ชิบหายกูมาเบ่งกล้ามอะไรตรงนี้ช่วยด้วย ขอโทษ
แม้ข้าจะดูบ้าคลั่งแต่ข้ากินมังสวิรัตินะรู้ไหม
skill หนึ่งใช้โดนเพิ่มเกราะค่ะไม่เคยเล่นโตโร่เคยค่ะแต่ไม่รู้ passive มันเคยเล่นคือรู้ว่า skill หนึ่งแพะ skill หนึ่ง dash skill สองเบ่งกล้าม skill สามกระโดดแต่คือไม่ชอบเล่นมันเพราะว่ามันช้ารู้สึกเอฟเฟกต์มันช้าปะแอนิเมชันมันช้ามากกว่าจะกระโดดคือเราก็หายใจไง แก ไม่มีสิทธิ์มา อ๋อ <laughs> กว่าจะเบ่งกล้ามคือเรากดไปนานแล้วอะ <laughs> แน่เยี่ยเมตายนะ นี่ เธอนาคอส เขาเอง ให้มันไปเอาก็ได้เนาะ วิ โซมาโซมา เกี่ยวหนูสิคะยกหนูเลยค่ะพี่ยกหนูเลยค่ะยกหนู ไม่สวยตรงไหนเอาปากกามาวงเอาสนละสนละ <laughs> จูงกูใหญ่เลย จูงหนูสิคะ โอ้ย โอ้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 ยเหี้ยตายนาทีเนี่ยมันช้ามากเลยอ่ะ <laughs> เราผู้หญิงแบบเราต้องเล่นตัวแบบนี้ <laughs> น้อยอ่ะไม่มีอันตินะคะ นาคอสไปไหนวะอุ้ยอุ้ยอุ้ย เปิดมาเปิดกับไม่โกง เขาอยู่กับเราเหี้ย ไม่ได้มองแมท กินไม่กินไม่กินเกมนี้ไม่กิน ไม่ทันว่ะไม่ไปดีกว่าอุ้ย ป่าต้องถอยแล้ว ไงมาก็ช่วยก็ตายเฮียไม่ยอมถอย เห็นในแมปขนาดนั้น บนสองอันนี้น่าจะอยู่ตัวเดียวนะไม่ก็เจอกับยีน่าด้วยอุ้ยเฮียนาคอสเอากลาง
ป้อมเลนดักของเราถูกโจมตี Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ระวังเขาของข้าให้ดี
มังกรปะวะ เปิดแมปไปแล้วไม่มี ไอ้สัส <laughs> เฮ้ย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 ตกใจหมด
เฮ้ย อย่ามาแย้มกับกระทิง
เอนโซอยู่บน ได้อยู่
ถึงช่วงเวลาโปรดของข้าละ
เอามังกรแน่เลยวะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ถอยก็ได้ฟาร์ม ไม่เร็วมาโดดอย่างเงี้ย
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
กี่ดาวแล้วคะ ตอนนี้น่าจะ5ดาวนะคะ เอ๊ะ หรือ6ดาวอะ6ดาวค่ะ เดี๋ยวเราไปชาร์จแบตก่อนนะคะ เจอกันไลฟ์ครั้งหน้าค่ะ ขอบคุณมากนะคะ บอกช้าไปไหมอะ <laughs> ไว้เจอกันครั้งหน้าค่ะพี่โอกาสขอบคุณที่เข้ามาดูนะคะ ไอ้เหี้ยปากออกแปลกๆอะแต่ละ เมื่อกี้ได้ dark แล้ว จะต้องกลับไปฟาร์ม แม่งยึกยักอะไรอยู่ตรงกลางวะ ทีมไฟสู้ไม่ได้อะ
ป้องเอคดอเยี่ยงชีพ
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated. You have defeated an enemy. An
ไม่ไหวอะ
has been defeated.
ใครอยากเน้นๆเลย ไปละ <laughs> ใครอยากเน้นๆเลย เขาเองเขาเอง เอามังกรต่อวะ ได้อยู่ เพื่อมันตี damage โซนช่วยโซนดีอยู่ ได้บนด้วย
ข้าต้องการที่จะระบายความพิโรธของข้า
เฮียเร็วมา อุ้ย เห็นไหมคะ ขอบคุณครับ น้องมันสอนเร็วมาโดนแน่ นี่เนี่ย ชอบแหลม แน่ <laughs> แน่อีจินี่ซังเนี้ย
ถอยมาให้หมด กระทิงดุมาแล้ว
กระทิงแบบยืนตรงกลางเพราะว่าไม่รู้จะไปไหน เป็นบีบอยครับ นีน่าครับมาแล้วครับ ถ้าโดนลากเข้าไปนี่คือแบบ เฮียน่าหนาโดนแน่เลยอ่ะ
An enemy has been defeated.
โอ้ไป
ได้อยู่ได้อยู่ ไม่แย่ไม่แย่ เอายังไงเดี๋ยวก็โดนลัด
โอ้โอ้
อย่ามาแย้มกับกระทิง
อยากฟิกเข้าไปนะแต่ถ้าเราฟิกเข้าไปคือเพื่อนตามไม่ทันไง เสียฟิกเปล่าด้วยปิด damage ไม่ได้ด้วย ไป ป่าจะเกิดแล้วเธอตีได้ หรือถ้ามันจะมาแย่งก็ให้มันแย่ง อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด ปล่อยมันเป็นไปตามชะตากรรม อุ้ย <laughs> ว้ายเบ่งกล้ามปื้อป้าปื้อป้าปื้อปื้อเบ่งกล้ามเปิดแมป อันติสกิล2สไลด์ออกมาอ้า ไม่ ปล่อยหนูนะ อ้าว เชี่ยนะ ยืนหลังครับยืน เล่นแทงยืนหลังครับอุ้ยไม่นะ
ระวังเขาของข้าให้ดี
<laughs> คงพี่อย่าทำหนูเลยนะคะ เบ่งเฉย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดีลีไอ้เหี้ย เธอเขาไม่มีเลือดอะถอยก่อนได้ไหมในก่อนในก่อน เย็นๆครับเย็นๆครับไฟเขียวไฟเขียว
รอฉันก่อนอย่าเพิ่งบุก
ไม่นะ
ดูบ้าคลั่ง
ไม่
รู้ไหม
เป่งเป่ง ทำหนูอย่าทำหนู โอ้ โอ้เธอคลิกซี่คลิกซี่ไม่นะเรียวมา
ข้าต้องการที่จะระบาย
ไม่รอดไอ้เหี้ยกลับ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  เป็ดอาบน้ำในคออุ้ยทำไรมึงทำไรมึงอย่านะกูขวิดนะ กูขวิดนะ ไม่นะคะ อย่าทำหนูค่ะ เปิดปะวะ ไม่ได้เปิดไม่ได้เปิด เห็นกูเป็นไรเฮ้ยเฮ้ย คอมโบคอมจุยเฮียโอ้โหใครวะหน้านาคอสช่วยหนูด้วย ชนะแล้วอุ้ยชนะจริงด้วยชิวๆครับ <coughs> กูเกือบตายบอกชิวๆตัวชนะจริงด้วย แอกเลยคีก็คือถ้าเขาอยากจูงเราก็ให้เขาจูงเลยจบ ขอบคุณน้องวงส่งวิกตอรี่ด้วยนะคะ <coughs> ได้ที่สองได้ยังไง เขาควิดขนาดนี้ทำไมได้ที่สอง
ได้เวลา
โอ้แต่ทีนี้ก็ตีกูฟรีเหมือนกันจริง <laughs> 120,000นี่คือทีนี้ตีกูล้วน แต่เมดเล่นดีเมดเล่นดี